และในวันนี้เราก็อยู่ใน Blue Archive อีกรอบแล้วกันนะ ซึ่งในวันนี้ก็เราจะมาสุ่มกาชาเช่นเคยฮะ วันนี้เสียงผมอาจจะแปลกๆนิดนึงพอดีว่าหวัดกินนะ เออซึ่งตอนนี้ก็จะมีอีเวนต์ในส่วนของอีเวนต์ใหม่นะคำสัญญาในฤดูร้อนนะ และใน signature หลักวันนี้ก็คือเราจะมาสุ่มกาชากันนะ ซึ่งก็น่าจะรู้ว่าผมจะสุ่มใครอ่ะนะ นี่เลยเซอา เซอาก็ต้องเอาแล้ววะ มีตัวละครเล่นปุ๊บแม่งมีชุดว่ายน้ำใหม่มาทันที ดีดีจริงๆเลย สมกับเป็นตัวละครที่เหล่าผู้เล่นอย่างผมรอมานาน ซึ่งผมคิดว่า อืม ยังไงก็ไม่น่าออก ในตัวอะไรในตัวอะไรตัวอะไร เฮ้ย อันที่สามด้วย แจกอย่างกับเกมแม่งจะปิดเลยอ่ะ ผมว่ายังไงก็น่าจะเกลือ แต่ถ้าเกิดโชคดีผมอาจจะได้สองตัวในตู้เดียว หรือเปล่า อ๋อ มีมีโอกาสได้อ๋อสลับกัน มา พูดมากความเพย์ว่ะ เรามาสุ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้คือมี สี่สิบ โลฟรีนะ แล้วก็เหมือนจะมีแจกบัตรสุ่มฟรี สิบ ครั้ง หนึ่ง บัตร แล้วก็จะมีเพชรจากในตัวนี้ผมอ่ะ หมื่นหนึ่ง เอ่อ ตะกี้ Messenger ผมดัง เอ่อ ตะกี้ทุกคนไม่น่าดีหรอกว่าผมไอ้นี่ไว้ ก็ตะกี้ไม่มีอะไรนะฮะ ตะกี้ เอ่อ เพื่อนผมทักมานะฮะ แล้วตอนนี้ก็มีเพื่อนผมมาอยู่ในดิสแล้วพอดีนะฮะ สวัสดีครับคุณพี่เซฟ
อายุ
ก็วันนี้จะมาสุ่มกาชาเลยน่าสนใจดูเปล่า อ่ะ ไม่พูดมากความเพลรอบสองเราสุ่มกันเลยดีกว่า ไป ไป สิบโลฟรี ใครๆก็ชอบ แจกเหมือนเกมจะปิดเลย มา สิบโลแรกได้อะไร อ่า ฟ้า อ่ะ เปิดมา กว่าน้ำ
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
อืม ยังได้อยู่ยังได้อยู่
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
มีโควต้าอยู่สี่สิบฮะ
ได้อยู่
เอ้ย รอบนี้ได้สีอะไร
ได้อยู่
ปึ๊บ ฟ้า โอเค ไปไกลๆเลย เอานะอย่าทำเป็นครั้งที่แรกนะ
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
เกือบสองร้อยโลอ่ะเฮ้ย
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้ได้อะไรวะ ดูไม่ทัน อ๋อ ได้เลนเกะ ตะกี้ได้เลนเกะมา โอเค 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 เราก็มาสุ่มกันต่อเลย ไป วันนี้เราก็สุ่มยาวๆอ่ะ จนกว่ามันจะหมดโควต้า ยังฟ้าอยู่เหมือนเดิมนะฮะ เออ
えへへ、お祭り運営委員会の静子です。これからよろしくお願いしますね、
ไป
先生。
สิบโลสุดท้ายของ
え？
ของ ของฟรี
ああ、はいはい、そうですよ。営業用のセリフです。
แน่เกลือแล้ว แม่ง
あの、私が来ても
เริ่มจะโดน
よかったんでしょうか。
ไอ้นี่แล้ว เริ่มจะโดนตามเรื่องคนอื่นแล้วไอ้
邪魔だと思いましたら、
แม่ง
い、
มา
いつでもおっしゃってください。
เปิดบัตรสุ่ม ฟรีสิบโล ใบแรก ใช้เลย ไม่มีใบเดียวแหละ ไป ออกไหม ไม่ออก โอ้โหย จีจีเลย แม่ง
小さいからってなめないで。将来性はものすっごいんだから。
ไป แต่เวลาใช้เพชรฟรี เอ่อ จะไม่ใช้เยอะแล้วกัน สักยี่สิบโลอะ ไป ออกไหม ไม่ออก ยังก่อน ยัง ยัง อาจจะยังนะ อาจจะยังนะ
ごきげんよう。ごきげんよ
เอ้ย
う。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
สกิปดิเออ มา
はじめまして。
สุดท้ายละ แบบท้ายจริงๆละ คือพอละ แวบ เอ้ย ม่วง ได้อะไรอ่ะ ในตัวอะไร ในตัวอะไร ตัวอะไร เฮ้ย อันที่สามด้วย
黒見セリカよ。小さいからってなめないで。
สาม มาแล้ว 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 เซีย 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 เฮ้ย เฮ้ย เซีย ออกแล้วเว้ย
先生、お待たせしてしまいましたか？
เย้ ตบมือเสียท่านผู้ชม เย้
違います。
เรียบร้อย ออกแล้ว <laughs> โอ้โห ได้ร้อยหนึ่งด้วย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ตะกี้ลืมอ่านเหรอ มันให้อีกร้อยหนึ่งด้วย มา ก็ part ไม่ใช่ เดี๋ยวไม่ใช่ part ก็คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงก็ขอประทานโทษด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมฮะ ก็ยอมรับว่าผม อ่า ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาด้วย ส่วนใหญ่นะ คืองานว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ลง เออ ขอประทานโทษด้วย แล้วก็คลิปก็ลงไม่ได้ถี่เหมือนเมื่อก่อน ก็ขอประทานโทษด้วยแล้วกันพอดีว่างาน <laughs> มันค่อนข้างจะถี่ คือเดี๋ยวจานสั่งมาสั่งมาสั่งมาพอสั่งมาปุ๊บอีกสองอาทิตย์ทำเสร็จคือมันเคลียร์เสร็จพอดีสองอาทิตย์ปุ๊บแล้วก็ได้มารอบใหม่มันจะวนงี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ซึ่งนี่ก็โชคดีที่ว่าผมทำเป็นคลิปสั้นๆนี้ลงมาให้ท่านผู้ชมดูนะ ก็ช่วงนี้อาจจะทำเป็นสั้นๆลงแบบง่ายๆสั้นๆลงนะ ก็เป็นคลิป short พวกนี้ก็ เดี๋ยวจะคอยทำลงไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เออ แม้สำหรับคลิปนี้ก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย Let's go ในคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็อย่าลืมมาบอกผมด้วยแล้วกันนะ